สหัสเนโตเทวินโททิพาจักขุมวิโสทยิ วันนี้วันเสาร์ดวงชะตาของคุณนะคะอ่ะใดๆนะคะก็ทำงานนะคะอ่าตาม ตามหน้าที่นะคะ คุณมองว่างานคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าแน่นอนทำงานอย่างมีความหวังนะคะอ่ะว่าองค์กรเราจะดีขึ้นหน้าที่การงานของเราจะดีขึ้นในอนาคตแน่นอนนะคะ การเงินนะคะกำลังดีขึ้นนะการเงินของคนวันเสาร์เนี่ยรู้สึกว่านะคะการเงินวันนี้มีโอกาสได้โชคได้ลาภ ได้จากหน้าที่การงานได้จากหลายทางนะคะการเงินจะกระเตื้องขึ้นนะ หรือช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงจับแพะชนแกะแต่ยังไงผ่านนะ ส่วนความรักวันนี้น้อยใจแฟน งอนแฟนไม่เข้าใจกัน หรือไปสนใจคนอื่นมากกว่าคู่ของเราซะแล้วระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อน <laughs> ใดๆนะคะวันนี้นะคะคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังความคิด อย่าคิดมากนะคะจะทำให้เครียดนะสุขภาพ ข้อมือข้อเท้ากดไหลย้อนนะคะโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ เลขเก่าให้โชคนะคะ สองศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็สองสุขภาพความเครียดความดันนะคะผดผื่นคันขึ้นตามตัวระบบเลือดในร่างกายระบบน้ำในร่างกายมีปัญหานะคะ ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับแม่ชีนะคะทำบุญกับ น้ำนะคะถวายน้ำพระหรือว่าเอาน้ำไปวัดนะคะวันนี้ทำบุญด้วยน้ำดื่ม หรือทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะวันนี้คนวันเสาร์นะคะวันเสาร์วันนี้ทำอะไรต้องต้องมีสตินะคะให้เชื่อใน sixth sense ของตัวเองเชื่อในความสามารถของตัวเองเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะคุณ